โอโซนเป็นก๊าซจะใช้ล้างผักได้ยังไง วันนี้เรามีคำตอบมาบอกค่ะ สวัสดีค่ะ โอนะคะ เป็นผู้จัดการ Wellness World สาขาศรีนครินทร์ของคุณหมอบุญชัยอิสราพิสิทธิ์ค่ะ วันนี้จะมาตอบคำถามของคุณลูกค้าที่ถามว่าโอโซนเป็นก๊าซจะใช้ล้างผักได้ยังไงนะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ โอโซนเป็นก๊าซชนิดหนึ่งนะคะ เป็นก๊าซพิษด้วย สามารถทำให้เชื้อโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อไวรัส แบคทีเรีย รวมถึงเชื้อราที่มีขนาดเล็ก ตายได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ สำหรับวิธีการนำมาใช้ในการล้างผักนะคะ เราใช้ประโยชน์จากก๊าซโอโซน ในการแยกสลายโมเลกุลของสารเคมีและยาฆ่าแมลงที่อยู่ในผักค่ะ วิธีการก็คือเราจะใช้ก๊าซโอโซนนะคะ ละลายลงไปในน้ำก่อนค่ะ หลังจากนั้นนำผักลงไปแช่ในน้ำที่มีส่วนผสมของก๊าซโอโซน ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีเท่านั้นค่ะ เพียงเท่านี้โมเลกุลของสารพิษและยาฆ่าแมลงที่เจือปนอยู่ ก็จะถูกก๊าซโอโซนมาแยกสลายให้กลายเป็นสารที่ไม่มีอันตรายต่อร่างกาย ผักผลไม้หรือเนื้อสัตว์ที่ได้รับการล้างก็จะสะอาดบริสุทธิ์หมดจด สามารถรับประทานได้ไม่ก่อให้เกิดโรคค่ะ